กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของความขี้อายของน้องLISAแล้วกันนะครับโดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่าLISAนี่เป็นคนขี้อายจริงหรือครับ พอดีผมติดตาม BLACKPINK มาได้ไม่นานประมาณครึ่งปีกว่าๆแล้วแต่จะติดตามจริงๆก็เพิ่งเริ่มเพื่อมาโปรโมทที่อเมริกายุโรปพอดีผมอยู่ต่างประเทศนะครับ ทำไมเวลาแสดงบนเวทีLISAดูมีความมั่นใจมากแต่เวลาให้พูดในสัมภาษณ์นี่จะเงียบกริบเลยอย่างจีซูนี่พอจะเข้าใจเพราะน้องพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แต่ภาษาอังกฤษน้องLISAก็ค่อนข้างดีเลยเลยคิดว่านี่ไม่น่าจะเป็นประเด็นที่จริงเวลาดู BLACKPINK House ก็ไม่ได้ดูเป็นคนขี้อายหรือเงียบอะไรเป็นพิเศษแต่ทำไมเวลาให้สัมภาษณ์ไม่ว่าในเกาหลีหรือในประเทศตะวันตกแทบจะไม่พูดเลยถ้าไม่มีใครเจาะจงทักให้พูดในเอเชียมันอาจจะไม่เป็นปัญหาอะไรแต่ในประเทศฝรั่งมันดูไม่ดีมากๆเลยอย่าว่าแต่อเมริกาเลยครับถ้าในไทยเรามีดาราหน้าใหม่มาออกรายการแต่ทางรายการก็แค่นั่งเงียบยิ้มอย่างเดียวหัวเราะตามบ้างมันก็อาจจะดูแปลกๆชาวตะวันตกเขาจะให้ความสำคัญกับการเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างมากศิลปินต้องแสดงออกว่ามีตัวของตัวเองตอนนี้สังคมตะวันตกก็ชอบพูดว่าไอดอลเกาหลีเป็นเหมือนหุ่นเชิดหุ่นยนต์ให้กับบริษัทไม่มีตัวของตัวเองทุกอย่างเป็น character ที่โดนประดิษฐ์ขึ้นมา ถ้าน้องจะแค่นั่งเงียบปล่อยให้เจนนี่กับโรเซ่พูดระหว่างนี้ตัวเองก็แค่นั่งยิ้มแบบนี้มันจะชวนให้คนเข้าใจผิดว่าน้องเป็นเหมือนกับที่เขาอคติคิดไว้ ไม่อยากให้คนมองน้องแบบนั้น พูดจริงๆผมก็เสียดายโอกาสแหละเพราะในเกาหลีน้องไม่ค่อยได้มีโอกาสไซแต่นี่มันอินเตอร์ในประเทศตะวันตกซึ่งเป็นตลาดของน้องเลยน้องมี stan เยอะที่สุดแล้วในที่เหล่านี้อยากให้แสดงตัวตนของตัวเองออกมาพูดมากกว่านี้หวังว่ายังไงน้องก็จะได้รับรู้สิ่งนี้บ้างเพราะมันจะดีต่อตัวน้องเองที่จริงผมก็รู้สึกหงุดหงิดแล้วเสียดายเพราะส่วนตัวรู้สึกน้องเป็นคนที่มีบุคลิกน่ารักสดใสเท่าที่เห็นใน BLACKPINK House ไม่รู้ว่าเวลาสัมภาษณ์LISAที่ขี้เล่นคนนั้นหายไปไหน อีกอย่างคือช่วงนี้เห็นน้องชอบเล่นกับ member บนเวทีซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแต่รู้สึกจะเล่นกับ member เป็นหลักมากกว่าเล่นกับแฟนๆที่มาดูตัวเองส่วนตัวรู้สึกเหมือนLISAใช้การเล่นกับ member เป็นเกราะป้องกันตัวเพราะขี้อายไม่กล้าสบตาเล่นกับแฟนๆเวลาน้องแสดงรู้สึก eye contact ดีมากๆแต่เวลาฟรีสไตล์ดูเหมือนน้องเขินไม่กล้าเล่นกับแฟนๆก็เลยเล่นกับ member แทนเพราะนี่คือ comfort zone ของน้องอยากให้น้องกล้าออกมาจาก comfort zone แล้ว challenge ตัวเองมากกว่านี้อันนี้ไม่ได้ว่าLISAไม่ได้เล่นกับคนดูเลยแต่สังเกตว่าเล่นน้อยสุดน้องยังดูเก่งๆไม่ค่อยกล้าปล่อยตัวมากเท่าไหร่ซึ่งน่าเสียดายเพราะรู้สึกว่าจริงๆแล้วน้องมีนิสัยขี้เล่นที่สุดในกลุ่ม ถ้าผมพูดอะไรไม่ถูกหูใครก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่หวังว่าจะเชื่อว่าที่พูดมาเพราะเป็นห่วงน้อง แล้วอยากให้น้องปรับปรุงเพื่อที่จะได้เจอสิ่งดีๆ และประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น อันนี้ที่พูดมาเพราะไม่รู้ว่าหยางสั่งไม่ให้ลิซ่าพูดมากหรือเปล่าก็ไม่รู้ เหมือนสั่งให้เจนนี่กับโรเซ่รับหน้าที่พูดไปแล้วไม่ให้ลิซ่าพูด ยกเว้นเวลามีคนถามคำถามแบบเจาะจงลิซ่าโดยเฉพาะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ขอโทษน้องด้วยแล้วกัน เป็นกำลังใจให้นะครับ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยแล้วกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า ไม่เชิงว่าขี้อายหรอกครับ แต่ผมมองดูแล้วเหมือนขาดความมั่นใจมากกว่าทำสิ่งที่ตัวเองถนัดก็จะทำได้ดี แต่พอทำเรื่องไม่ถนัดก็ใจขาดความมั่นใจไปเลย ไม่วิจารณ์เพราะไม่รู้ แต่รู้ว่าตอนที่ไทยเมื่อมกราไม่ใช่อย่างที่เจ้าของกระทู้เขียนมาเลย น้องออกจะมั่นใจเป็นตัวแทนพี่ๆได้ คิดว่าแต่ละคนน่าจะแบ่งหน้าที่กันหรือเปล่า ไม่งั้นจะเหมือนแย่งกันพูด ความคิดเห็นที่2นะครับผม เราว่าลิซ่าขี้อายนะ สังเกตจากการเจอเพื่อนดาราไทย ถ้าไม่ใช่เพื่อนสนิทลิซ่าจะเขินๆซึ่งขัดกับลุคบนเวที ซึ่งอันนี้หลายๆคนรู้กันอยู่แล้ว ส่วนเรื่องให้สัมภาษณ์ต้องแบ่งกัน เพราะออกงานในนามวงเรายังเคยเห็นบางวง member บางคนไม่ค่อยได้พูดเลย จะมีตัวแทน member พูดแทน เช่นรายการในเกาที่พี่จีซูจะพูดเก่งแบบนี้นะ ส่วนลิซ่าจะชอบเป็นผู้ฟังที่ดีมากกว่า จริงๆมันก็ไม่น่ากังวล หรือถึงขนาดเป็นโอกาสแสดงตัวตนอะไรหรอก เพราะงานวงคนก็จำว่าวง BLACKPINK ความคิดเห็นที่3นะครับผม ลิซ่าเริ่มพูดเยอะขึ้นแล้วนะ มันเป็นเรื่องของความไม่ถนัด ไม่คุ้นชินในการใช้ภาษาด้วย น้องอาจจะเขินๆด้วย อย่างลิซ่าตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ให้ชินสนามอีกหน่อยก็จะ work สำหรับจีซูนี่ขอแย้งนะ พี่ซูพูดภาษาอังกฤษได้ ฟังได้อ่านออก เก่งเลยแหละ แต่จะเหมือนคนไทยคือไม่กล้า เขิน กลัวพูดผิด แต่จากที่ดูมาจีซูฟังออก ในคอนเสิร์ตพี่ก็เริ่มพูดมากขึ้น สองคนนี้อยู่ในประเทศที่ไม่ค่อยสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ ดังนั้นทักษะการพูดการสื่อสารจะทำได้ไม่ดี ไม่มั่นใจเท่าโรเซ่กับเจนนี่ ส่วนเจนนี่กับโรเซ่นั้นต้องยกให้ในเรื่องของภาษา ต้องไม่ลืมว่าสองคนนี้เป็น native speaker 1คน และเติบโตในต่างประเทศ1คน พวกนางจะมั่นใจในการใช้คำ ยิ่งพูดประโยคยาวๆ เป็นทางการ ลิซ่ากับจีซูไม่ถนัดแน่ๆ ยังไงก็ต้องให้โรเซ่กับเจนนี่นำ วงนี้เขาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ ไม่ได้ว่าใครต้องเด่น เพียงแต่ในแต่ละสถานการณ์ใครถนัดด้านไหน ให้คนนั้นทำดีที่สุด ยังไม่ได้ห้ามพูดหรอก น้องยังไม่มั่นใจก็ให้เวลากัน ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะฮะ ไปดูความคิดเห็นของเจ้าของกระทู้ที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างนะครับ ที่จริงเวลาเห็นจีซูพูดในคอนเสิร์ตที่ยุโรปแล้วรู้สึกภูมิใจมากเลย พูดเก่งขึ้นเยอะแล้วพยายามกล้าพูดประโยคยาวขึ้น ไม่ใช่แค่ยอมว่าตัวเองพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งแล้วจะไม่พูด อยากให้เยาวชนมีทัศนคติแบบนี้เยอะๆ สำหรับที่บอกว่าอคติผมว่าไม่นะครับ ที่พูดมานี่เพราะอยากเห็นลิซ่าได้รับสิ่งดีๆมากกว่านี้ อยากจะให้น้องได้รับความยอมรับมากกว่านี้ นี่อาจฟังตีแรงไป อาจเป็นเพราะปัญหาสื่อสารก็ได้ครับ ภาษาไทยไม่ใช่ภาษากำเนิดผม ขอใช้ภาษาอังกฤษนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม เราว่าน้องไม่ได้ขี้อายหรอกแต่ว่าระมัดระวังเวลาพูดออกสื่อเสียมากกว่าเพราะเท่าที่สังเกตถ้าไม่ได้กล้องเป็นทางการเป็นแฟนแคมที่เขาถ่ายน้องก็ดูร่าเริงดีแต่พอเวลาสัมภาษณ์จริงจังออกสื่อหลักๆน้องดูจะคิดมากกว่าพูดคือจะพูดอะไรเหมือนต้องคิดแล้วคิดอีกส่วน skill ภาษาเรามั่นใจว่าน้องพูดได้ดีอาจไม่ถึงขั้นน้ำไหลไฟดับแต่เจรจารู้เรื่องแน่นอนเพราะดูจากเวลาเจอแฟนคลับน้องก็คุยได้สบายๆ ซึ่งเราก็เข้าใจนะเพราะน้องเป็นคนต่างบ้านต่างเมืองเวลาพูดจาอะไรเลยต้องไตร่ตรองให้ดีอย่างคนไทยบ้านเราสมมุติว่าเวลาสัมภาษณ์อะไรพลาดไปอาจพูดผิดเพราะว่าเข้าใจคำถามผิดแล้วออกมาขอโทษขอโพยทีหลังสังคมให้อภัยนะยิ่งเป็นเด็กเก่งๆประวัติดีๆมีความสามารถยิ่งให้อภัยเร็ว แต่กับ netizen เกาหลีไม่ใช่อย่างนั้นต่อให้คุณพูดผิดหรือโพสต์ภาพอะไรลง IG ที่แบบอาจผิดพลาดเล็กน้อยหรือบางทีไอดอลโพสต์ไม่ผิดเลยถูกกาลเทศะและสถานการณ์ด้วยซ้ำแต่พวก netizen ก็เอาไปทำเป็นเรื่องดราม่าก็มีมาแล้วแถมยังถูกลากไปเรื่องดราม่าทางการเมืองตลอดขนาดไอดอลที่คนเก่ารักมากๆที่เขาพลาดในเรื่องแบบนี้ยังโดนกระหน่ำเละเลยคือบ้านเรามองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยไงขอโทษก็จบแถมให้กำลังใจเขาอีกแต่ netizen มันไม่ใช่อย่างนั้นเหยียบตลอดเหมือนหาเวลาจ้องจะเหยียบให้เขาจมดินไปเลยขนาดไอดอลออกมาขอโทษก็หาว่าเขาเสแสร้งไล่ออกนอกประเทศไปอีกเรื่องเท่าเข็มหมุดแต่สามารถทำดราม่าเหมือนเสาเฮกตึกร้อยชั้น ซึ่งเราว่าน้องคงระมัดระวังในจุดนี้ไม่อยากจะมีปัญหาเลยเงียบเสียดีกว่าซึ่งเราก็โอเคนะเพราะเวลาส่องแฟนแคมนี่น้องร่าเริงน่ารักเหมือนเดิมตกแฟนคลับระดับเซเลบด้วยความสดใสมาแบบรัวๆเอาไว้รอให้น้องพร้อมกว่านี้น้องก็ค่อยแสดงตัวตนเวลาออกสื่อหลักๆมากขึ้นแทนดังนั้นถ้าตอนนี้อยากดูความสดใสของน้องต้องเสพจากแฟนแคมนะน่ารักมากๆออนแฟนคลับเก่งนะฮะ อีกความคิดเห็นหนึ่งแล้วกันนะครับผม ส่วนตัวผมก็คิดว่าแบบความคิดเห็นที่ผ่านมาบอกนั่นแหละครับน้องยังขาดความมั่นใจปกติลิซ่าจะติดทำอะไร perfect ทั้งหมดจะเห็นว่าสิ่งที่น้องทำทั้งร้องแรปเต้นแต่ไม่เคยผิดพลาดเลยเจนนี่ยังเคยบอกว่าลิซ่าได้ A แทบทุกวิชาเจนนี่ยังเคยบอกว่าลิซ่าได้ A แทบทุกวิชาดังนั้นเรื่องการพูดสดๆต่อหน้าคนอื่นหรือต่อหน้าคนจำนวนมากเป็นอะไรที่ไม่มีทางซ้อมหรือเตรียมการ 100% น้องจึงไม่มั่นใจแต่ตรงนี้ผมมองว่าไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่เพราะอย่างที่เจ้าของกระทู้บอกปกติถ้าอยู่ในภาวะไม่กดดันน้องพูดเก่งและมีคนดี ปกติถ้าอยู่ในภาวะไม่กดดันน้องพูดเก่งและมีบุคลิกที่มีเสน่ห์มากๆอยู่แล้วเพียงแต่ยังไม่มั่นใจที่จะเอาออกมาใช้เท่านั้นเองซึ่งตรงนี้ประสบการณ์ในเวทีคอนต่างๆจะช่วยให้น้องเก่งขึ้นอย่างแน่นอนอย่างตอนนี้น้องก็ดีขึ้นจากตอนแรกๆมาแล้วเชื่อว่าน้องก็รู้จุดอ่อนตัวเองดีแต่ของแบบนี้มันอยู่ที่ความมั่นใจไม่ใช่นึกจะทำก็ทำได้ประสบการณ์เท่านั้นที่จะทำให้น้องมั่นใจมากขึ้นส่วนเรื่องความดังภาพรวมตอนนี้น้องก็ล้ำหน้าเพื่อนๆอยู่แล้วจะมีข้อด้อยให้รอเปล่งประกายในอนาคตก็น่าจะไม่เสียหายเท่าไหร่คิดซะว่ายังมีของให้ปล่อยอีกเยอะแล้วกันครับ ก็นั่นแหละคือความเป็นตัวของตัวเองของน้อง มันคือ character นั้น คุณกำลังเข้าใจผิดในความเป็นตัวของตัวเอง ซ้อนทับกับ character ของเจนนี่โรเซ่หรือศิลปินอินเตอร์บางคนอยู่นะ และคุณได้มายาวมาก แต่คุณไม่ดูกระแสที่ตอบรับน้องมัน ว่าเพราะน้องเป็นแบบนี้ ธรรมชาติแบบนี้ น้องมันถึงมีคนรัก คนติดตามมากขนาดนี้ เราดูที่ข้อมูลเป็น fake ครับ อย่าคิดไปเองนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม เท่าที่เห็นในตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะมากแล้ว อย่าลืมว่าลิสโตในไทย แล้วเรียนโรงเรียนสองภาษามาก่อนไปเกาหลี ภาษาอังกฤษไม่ได้คล่องมากแบบแชงหรือเจนนี่ อีกคนโตในออส อีกคนเรียนอินเตอร์ตั้งแต่เด็ก เพิ่งได้ยินภาษาฝรั่งเศสจากเจนชัดๆก็เมื่อวานนี้เอง สำเนียงใช้ได้เลย แสดงว่าตอนเด็กๆก็เรียนมาบ้างแน่ๆ ส่วนลิสตอนคอนอเมริกาพูดจาเป็นสคริปต์มากๆ ดูไม่ fresh พอข้ามมายุโรปก็พัฒนาขึ้น กล้าพูดกล้าเล่นกับคนดูนะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ